Deal damage to opponents while riding a wolf or boar เราจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูในขณะที่กำลังขี่หมูป่าหรือหมาป่าอยู่ หมูป่าหมาป่ามันมีหลายที่ทั่วแมปนะคะ ก็เอาที่ไหนก็ได้ แต่ว่าจุดที่เราสามารถหาได้ชัวร์ๆนะคะ ก็คือที่ Shifty Shaft ที่นี่จะมีคอกหมูป่าอยู่หนึ่งจุด แล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมีอยู่สองตัว ลงมารับน้องก่อนนะคะ ก็ขี่ไปบนหลังแบบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ไปฟาร์มของ ฟาร์มอาวุธ ฟาร์มกระสุน แล้วก็ไปหาศัตรูยิงค่ะ ก็วิ่งเข้าใส่เมืองหรือว่าจุดที่มันมีคนยิงกันอยู่นะคะ แล้วก็ขี่หมูป่าเข้าไปโบกได้เลย แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็มีปืนเหมือนกันแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขายิงหมูป่าเราตายก่อนเนี่ย ก็จะเป็นการไม่สามารถที่จะทำ quest ต่อได้นะคะ และเมื่อกี้เหมือนสายจะยิงไม่โดนเขาเลยด้วยซ้ำนะ ก็พยายามยิงให้โดนต่อที่ขี่อยู่นะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะขิดแบบนี้